เอาแล้วเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่ได้พอกันโดนเนาะ <laughs> มื้อนี้จะพามากินตำอิหยังเหรอคุณชายตำหยังตำทั่วทีปทั่วแดน
ตำ ตำกุ้งสด หมูยอแล้วก็ปูอัดใส่หน่อไม้ครับผม
<laughs> นะลุยเลย หิวคักหิวแน่
แล้วก็ มีหอยอันหอย
หอยหยัง
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
เขาเอิ้นหอยจูบเนาะบ้านเขาเอิ้นหอยจูบหอยจุ๊บมากินเลยค่ะ
ห่างหายไปโดน
คิดฮอดอยากมาเฮ็ดคลิป
นั่ง
อยากลงคลิปแห้ง
นั่งกลับไปดูแลแม่บ่สำบายครับผม
กับกับโคราชจ้ะแม่บ่สบาย
แม่บ่สำบาย
เขาโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเนาะกลับบ้านกลับโคราชไป คิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดแฟนคลับ อยากกินให้อยากกินโชว์อยากกินแบบตำแบบเนี้ย
ลืมเอิ้นกิน มาเด้
มาเด้อ
อ
<laughs> ฮะคือใส่ส่วนมันไม่ใช่ตัวตนเลยนะเนี่ยสวยยับให้ก่อนยับให้คุณชายกันจังเลยกุ้งสดนะคะ ตัวว่าใหญ่แห้งหน่อยจ้าแม่เอาพอดีคำอืม
ช่วงช่วงนี้ขายของอร่อยนั่นแหละครับผม แล้วบ่ค่อยมีเวลาตามสั่ง
ว่ามีถังขยะเลยไหมขอโทษนะคะฝากนะ
นี่เด้นั่นนี่ล่ะ
ฝากคุณชายเลย
กินเน็ตหยังกินแต่โตบ่กินหาง
ลืม
เขายังกินทั้งหาง
เอาแบบ
บ่
<laughs>
เอาเนื้อจนหมดแล้วจึงมาให้กันกิน
อ๋อเว้ยกินหางมันอยู่ปากก็
ใช้ละไม่ ไม่จิ้ม
เดี๋ยวหา
นี่นั่งงอ
ขอโทษด้วยค่ะ
ซ่อมก็จิ้มได้เนี่ย
อืม
จิ้มได้อยู่
อืมไม้จิ้มฟัน จิ้มได้ทุกอย่าง จิ้มหอยก็ได้
<laughs> หอยไอ้ทางอันทางหยังเกาะเพิ่นมาขาย
แซ่บ
อาหารอีสาน มาจากต่างจังหวัด
กาฬสินธุ์ทางอันร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์พุ่นล่ะ
อืมแล้วสิมาทุกวันใด
พฤหัสกับวันอาทิตย์
พฤหัสกับวันอาทิตย์วันจันทร์ก็มีบ้างเนาะอืม
อืม
อาหารอีสานเพิ่นมา บ่ขม
อืม อืม
อืม ช้อนก็ล่นบัดนี้
อาชีแบบ ฉุกละหุกเนาะ อาจสิบ่ค่อย เตรียมพร้อมเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่ว่า ก็แซ่บคือเก่า <laughs> อ่านไปสิ อืม
น้ำเส้นเหนียวเหนียว
สดน้ำนะ
ดีใส่ตาซะ
อืม
อย่าเฮ็ดคำตาเหลือกให้อีกเด้อบ่กินเด้ คำตาเหลือก เห็นชัดบ่ครับ
อืมคือสวยเห็นไหม เว้ยคือแซ่บแท้นี่ มาเด้อสามาเด้อ บ่ได้กินโดน โอ้ยไปอยู่บ้าน ไปอยู่โรงพยาบาลบ่แม่นไปอยู่บ้านหรอก ไปอยู่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งจ้ะไปเฝ้าแม่ แล้วก็ยังบ่หายดีดอก แล้วก็ดีขึ้นจ้ะ พอไปได้มาได้ ใส่ไม้ค้ำเอาแต่ก็ต้องกลับ กรุงเทพก่อน ขายของจ้ะขายขายอาหารตามสั่ง เขาเจ้าถามหาลูกค้าถามหาจ้ะ มาหอดมาให้เจ้าเมียอยู่ ลูกค้าสั่ง
เห็นเห็นอันนี้ชัดบ่ครับ
เห็นแล้วกินจ้ะบ่จ้ะ
อืม
เอา เบิ่งสิยังให้เบิ่งเนาะ
ชัดอยู่ดอก
ยก ให้ดูทั้งถาดก็ได้ อย่าบ่เห็น ลวกผักหม เออผักอหย่างวะภาษาไทย
บ่รู้
ไม่รู้อ่ะ ผักที่หมูกิน
ผักที่หมูกิน
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ ผักที่ป๊อปอายกินอ่ะผักขมใช่ไหม
ผักขม
อืม
บ้านเฮาเอิ้นผัก
ผักหม
ผักหม
อืม ผักที่ป๊อปป๊อปอายกินอ่ะ
แต่ แต่บ่อายเรียกไอ้ผักหม
เนี่ย
อันนี้ปูอัด บ่ ปูอัด
คนมากินกุ้ง กินกับกุ้งกุ้งสด
เนี่ยหมูยอ
อืม
หมูยอ
อืม เป็นเป็นแบบสีเคียงๆเลยกับบ่รู้ <laughs> เป็นแบบว่าเคียงๆนะ
ขยับเข้ามา
เตี๋ยเอายับสนะ
ยับได้
จะคว้าเงิน
เขาก็สิหลีกให้จ้ะ แล้วของเบียดตัวเองไหม บ่ขยับมาหรอก เห็นหัวกันบ่ ให้เห็นกับข้าวกับพ่อล่ะ เห็นน้ากินกับพ่อล่ะ
สตอ สตอกับแม่จ้ะ
มันดึงบ่ขาดนะ ดึงให้แน่นางงาม
อยู่ที่ใจนะ
บ่มักใส่มือเนาะ มันจับบ่อยู่แหม
เหลืองสิ บ่ขี้เดียดกันหรอกจ้ะ อยู่กันมาป่านนี้แล้วไม่ต้องขี้เดียดกันหรอก ไปช่วยกันเลย
ขอนิดนึง
อืมเอาอีกแล้ว จะเป็นสาใจค่ะ แซ่บ
เกลือเทศก็หวานหวาน
อืม เอาวะ
บ่ค่อยเผ็ด
ปูอัด ใส่ไปค่ะ ขนมจีน โอ้เฮีย
เนี่ย
ปูอัดก่อนเฮีย เอา เอียงก่อน ญี่ปุ่นนะ
ซูชิ
โอเค ซูชิพัด
แม่นบ่ล่ะซูชิ เกลือเทศกินน้ำแน่
อืมเขากินที่หลัง
เสียดาย แซ่บคือหยัง
สดงานปม
บำรุงผิว
อืม อืมแซ่บ อืมอ่อน บักตอนบักน้ำออกกัน อืมสวยบัดนี้เอา ใส่น้ำกัน เอาบ่นี่
อืม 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 ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่น้ำหูน้ำตาจะไหลนะครับผม
บ่เผ็ดคือน้ำตาแตก เฮ็ดโตให้หน่อยบ่ได้บ่
หน่อยละเด้
หน่อยกว่านี้บ่ได้ติ
อืม
จะแม่นอั่น
แขนกับของจะสิกลางออกแค่หยัง
จะแม่นกวาง
หุบลงจักหน่อยแหม่
เออเอาเถียงอะไรได้บัด
ยื่นแขนยืนสี่เว้ย ที่มันแขนเนาะจอมันหน่อย
เอาแค่นี้ล่ะ โอ้ยหยับก่อนค่ะ โอ๊ยโทษเด้อค่ะ อืม เอาทิชชู่มานี่ นี่มาวางดิ แซ่บ โอ้ยซอยไปเลย
ต้องกินมะเขือนี่ ว่าสิเอามากินกับป่นปลาทู บ่มีเวลาเฮ็ดครับ ขายแต่ของ
ขายของดี
อืม อืมอ่อน จะหาว่า
ก็หลายเด็ก เริ่มเคย
อ่อน เพิ่ม เพิ่มมะเขือหยังก่อนเขือเปราะบ่
บ่แม่นเจ้าบ่เคยหยังบ่ฮู้กัน
เนี่ย เขืออะไร เนี่ยมันเป็นอะไรน่ะ อืม อ่อน หวาน
โอ้ย เห็นบ่
คำใหญ่แท้
ใส่ทุกอย่างเลย นี่จังได๋สิกินได้บัดนี้
คำตาเรือพุ่นน่ะ
จังได๋สิกินได้ เอา
บ่ <laughs> อิหยังวะ
เอาให้จังได๋สิกินได้บัดนี้ โอ
เหลือหางเลยมาเจอหาง
้ ปิดตา เอาออกเอาบักอันนี้ออกกัน อืม หน่อยน้ำยาง มีคำใหญ่จ้ะ
ทำงานเบิ่งแขวเจ้าของแหน่ หืม
อยากกินแบบจังซี่นะ ไม่เสียเลย
แขวบ่ดี ก็กินคำใหญ่ที่ก็ไปติดอีก
อืม เอาให้เบิดเลยเฮา
เอามาแล้ว
ใกล้เบิดแล้ว โอ้ยมันใส่สอนมันก็มึนมึน <laughs> ใส่สอนมันมึนจ้ะ นี่ยังติดปาก
มะเขือแซ่บอยู่ไหม อืม
กินเลย ผู้ใดแขวดี
เสียงดังขออภัยด้วยครับแซ่บหลาย
กินบ่มีเสียงก็สิกินให้หยัง โอ้ยยามไม่อีกเนี่ย
ทานหลายเตี่ย
อืม เสียง
เขาเรียกมารยาทวะ
อืม
คนกินแซ่บต้องเสียงดังๆ เรื่องจ้ะ อิหยัง
ลืมกิน อ้วนอยู่ ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่แหละจ้ะ ลวกไว้แล้ว อืม อืมแซ่บตัว อ้วนอยู่ ต้องจิ้มกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ
หางมันแทงปาก
มาเด้อพี่น้อง มา สิเบิร์ดอยู่ค่ะ เบิร์ดอยู่ กุ้งตัวสุดท้ายนะคะ หวาน หวาน กุ้งหวาน
โอ้ มีมีลูกมันด้วยอ่ะ
ตัวนี้ อ้วนอยู่
ชอบกินอย่างนี้แหละครับผม มันกรุบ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 ดีไหม ลูกมันเนาะ อืม อืม
ผักขม
อืม
อืม เมื่อไหร่ท่านเดี๋ยวสีส่วนน้ำ
เอาเลย เดี๋ยวแกะให้
สีส่วนน้ำนะอยากส่วนน้ำ
อืม
อืม อืม กำลังไปงามงาม หักครึ่ง ตอนใหญ่ปวด ว่าน้ำมูกไหลจ้ะ โอ้โหเด้อ
จะบอกเขาอยู่อุ้ย
เห็นได้ยินเสียงเสือกขี้มูกเอียนก็จะว่าอืมจะกินธรรมดาเนาะ
เป็นแต่แซ่บตานวล
ยามเผ็ดมันก็ต้องมีน้ำมูกไหลเป็นธรรมดา
อืม
ผู้ใดบ่มีน้ำมูกไหล
น่ะ
ยามเผ็ดนี่ผิดปกติเลยจ้ะ <laughs> น่าจะผิดปกติทาง
ช่องจมูก
<laughs> รูจมูก
เครื่องเนาะ คนหยังแล้วมันเครื่องแต่เอ้าใส่แล้วพอ
อืม
มันกรุบกรุบกรุบลูกลูกมัน นี่นะ เห็นไหมครับผม ลูกมัน ลูกหอย ลูกหอย หอยเตี้ยหอย
อืม
หอยจูบ
บ่ค่อยมาอันที่มันมีลูก
เป็นหยัง
มันแหยะ
เงี้ยจังไหนกรอบกรุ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 บ
มันแหยะ
อืมของแสบอ่ะ
อืม
ไม่รู้ของแซ่บซะแล้ว กินไปละ
หมดแล้วจ้ะ
นี่
เหลือเหลือต้มมะเขือเทศ
นี่
ต้มมะเขือเทศอะโซยเบิ่งให้มันเบิดน้ำกัน
กินผักป๊อปอายหน่อย
อืม ก็สิเบิ่ง
อืมลวกก็บ่กิน
กินแล้วเนาะ ที่บ้านเฮาสิต้นน้อยนี่เขาเจ้าปลูกมันต้นใหญ่ อืม
ยุงมันตอมหัวเฮ้ยไม่ออกเออ ยุงหลายหลายอยู่ห้องชั้นหนึ่ง เปิดประตูปั๊บมันบินปุ๊บเลย ปะปูอัด <laughs> ชิ้นสุดท้าย
เอาให้หมด
อ้าว เฮีย เฮีย
อืม
มีไหม
อืม เผ็ด มาเผ็ดตามหลังเด้อบัดนี้ เผ็ดค่ะพี่น้อง อืม อืม โอเคไป หมดแล้วค่ะ เหลือแต่มะเขือเทศ
โอเค แซ่บหลาย
เอาลาเลยคุณชาย ลาพี่ลาน้อง
ก็มื้อนี้ก็ บ่มีอิหยังมากมายนะคะผมได้กินกันส่ำนี้ก็
ได้กินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
อืม พี่ให้น้องได้เบิ่งก็
หลังจากที่ว่าห่างหายกัน ก็นานพอสมควรจ้ะ
เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์อยู่
ประมาณ สองอาทิตย์นะ
เออเกือบสองอาทิตย์เพราะว่า มีธุระ ด่วน ก็เลยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้อยู่นำกันนำเพราะว่าอ้นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ จะออกเขาก็ไปเอ่อ เบิ่งแม่เขาอยู่โคราช เพิ่งจะกลับมาเมื่อวานก่อน จังใดก็ฝากพี่น้องติดตาม ช่องสองหล่าพะนะกด กระดิ่งแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากเอ่อ TikTok หรือว่าทาง Facebook จังใดก็ฝากติดตาม สองหล่าพะนะอุ่นกับอ้อนำเด้อครับผม
ขอบคุณจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปกินน้ำก่อน กินน้ำบ๊ายบาย
เผ็ด เผ็ดแห้ง